ลิ้นลิ้นลิ้น มาดูมาหาบักลาบูบู มานี่มาใกล้ๆกันเร็วๆ มาใกล้ๆกันลิ้นลิ้น ลิ้นลิ้นจุ๊บกัน จุ๊บ <laughs> จุ๊บกันสิจุ๊บหมากับควายตัวเท่าๆกันเลยค่ะทุกคน ไหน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 ดูไหนดูไหนดู ไหนดู ขาดีๆขาเจ็บ ขาใหญ่แล้วนะคะทุกคนขาใหญ่แล้วนะคะขาใหญ่แล้วนะคะ ตาหักแต่ลูก ไม่ว่าจะเป็นตาแต้มไม่ว่าจะเป็นแก้มจ้ำ ถุงน่องอ่องคอ อ่องคอมี3อ่อง อ่องที่1 2 3 1 2 3ผูกพันเขียว ไปแล้ว1 เดือนกับ9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19วันนี้20 9 เดือนไอ เท่าไหร่นะ1 เดือนกับอีก11 วันนี้มานี่มาหาแม่ ลาบู บูบู เดี๋ยวเราหาหมาแล้ว หาหมาแล้วค่ะ หาหมาแล้วค่ะทุกคนเอา <laughs> อยากเล่นกับเขา เอ้ยโซดา โซดา มานี่มานี่มานี่มึงเห็นหมาอยากเล่นกับหมาวะ แล้วบูบูแล้วบูมา แหวะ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  มานี่หาแม่แหวะแหวะ แหวะแหวะ มาลูกมาหาลินเร็ว แล้วบูบูเร็ว บูมา มาเร็วลูกนี่มันแลบลิ้นขี้แลกขี้แลกนี่ยังนู่นน่ะตาโตๆค่ะทุกคน อัตลักษณ์ชัดเจนนะคะอัตลักษณ์ควายไทยค่ะ มามามาลูกมา มึงเหนือกำลังมา ขากำลังมานะคะ กระดูกกำลังมานะคะ มานี่มาเอาบูมา เอาบู บู ลาบูบู ลาบูบู เอาเอา เอาเอา เอา มานี่แม่มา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  เอานี่เอาเอา เล่นตัว เล่นตัวแล้วลาบูบูมันเล่นตัวแล้ว เล่นตัวแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเอาจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะทุกคน เอา รักไหม มันน่ารักไหมตามันก็จะโต ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ้าลาบูบู ไอ้แคะน้อย แคะน้อย หนุ่มน้อยผู้น่ารักเขาเป็นเสี่ยแล้วค่ะทุกคน จะเป็นยังตรงนี้ก็ได้จอทะเลแต่นากัน เขาเป็นเสี่ยลาบูบูดอกเขานี่แหม จังเด็กจังไงค่ะแหม ดอกเขาใหญ่ๆตาโตโต ฟันเขียว ฝึกขี่ ฝึกขี่ บ่ได้ขี่เด้ค่ะ บ่ได้ขี่แต่ว่าคาบไว้ซื่อๆ ดึงดึงดึง ดึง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  พอได้หยอก พอได้หยอกค่ะพี่น้อง พอได้หยอกเอาหอมรักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกัน แมงวัน เจาะเลือด แมงวันกินเลือด จ๊ะเอ๋ เสี่ยลาบูบูครับยืนสวยๆสิลูกยืนหล่อๆขาหน้าขาหน้า เออ เออ เอาน้ำหนักลงทางเดียวเออ ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้งเกี่ยว จ้า เชียร์ลาบูบู นั่น นั่นเนี่ยอันนั่นเนี่ยทักทายกันตอนเช้าอันนั้นเนี่ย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  อันนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ย อันนั้นเด้อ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  อันนั้นเด้อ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 กำลังโตค่ะทุกคน กำลังน่ารักเลย กำลังน่ารักเลย หนูได้เดือนนิดๆแล้วนะคะทุกคน ได้เดือนนิดๆแล้วนะคะทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้วันที่21ค่ะ ถึงวันที่9หนูก็จะได้2เดือนนะคะ เจ้าลาบูบูน้อยกล้ามเนื้อกำลังมา ดากกำลังน่ารักเลยนะคะดูสกอน ดูสกอนเจ้าลาบูบู ดูสกอน เอาแล้ว ลาบูบู ลาบูน้อย อีลาบูบูน้อย มานี่มา มาแม่มาเร็ว อาลาบูบู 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 อาลาบูบูน้อย ไปหามันอีลิน ลินไปหาลาบูบูสิ ลาบูบูน้อย ลาบูครับ มาแล้วหามาแล้ว มาหาหมาแล้วมาหาหมาแล้วเอาไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลิน ลินเข้ามาดูลิน มาเทียบกันดูเนี่ย ลิน ลิน เกือบซ้ำหมาปะ ไหนไปหาไอ้ลาบูบูสิ ไปหาไอ้ลาบูบูสิเดินไปเอาอีหยังอยู่คอมึง อียังไปหาหมา อะไรเนี่ย นี่ก็หมาหน่อยนึง ดากกำลังมาค่ะทุกคน ดากกำลังมาค่ะ มา <laughs> แล้วบูบู บู อีลาบูบู อีลาบูบูน้อย น้องโซดาค่ะ กลับมาถึงบ้าน หิวค่ะทุกคน กำลังโซยเลย กำลังกินแบบ สนุกสนานเลย โซดาน้อย โซดาน้อย น้องโซดาน้อยครับ น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักไหมคะ โซดาน้อย เพิ่งกลับจากโรงเรียน เพิ่งกลับจากโรงเรียนค่ะพี่น้อง หิวจัดเลย <laughs> หิวจัดเลยค่ะ โซดาน้อยคือลูกพ่อข้าวเหนียวค่ะ ก็เป็นเด็กหญิงที่น่ารักมาก หญิงที่น่ารัก ฝากจับตาด้วยนะคะ ฝากจับตาด้วยนะคะทุกคน กำลังมีกล้ามเนื้อนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีเยอะกว่านี้นะคะ หนูสูงเท่าไหร่นี่ลูก ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เทียบกับลาบูบูอันนี้ลาบูบูค่ะ อันนี้โซดาค่ะ โซดา อันนี้ก็อยากออกกล้องน้ำเขาโอ้ย ดาว อยากออกกล้องน้ำเขาคัก โซดาหันหน้ามาสิหนู กินเก่งเก่ง ไอ้ลาบูบูลาบูบูน้อยลาบูบูน้อย ลาบูบูน้อย ยิกติงติน โซดามานี่ โซดาหันหน้ามาเข้ากล้องหน่อยลูก จ๊ะเอ๋ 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 เพิ่นเตี้ยนิดเดียวเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าสูงเลย ตัวเล็กนิดเดียวค่ะน้องโซดา อ่ะ มาแล้ว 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 ขี่แล้วเราอาเธอร์ลูกชายพญายิ่ง <laughs> บ่เจ้าของคืออ้วนคัก บ่เจ้าของคืออ้วนคักอ้วนแน่ บ่ควายมาจ่อยแท้ว่าซั่น เขาเจ้าว่าหั่นนะ น้องโซดา น้องโซดาผู้น่ารัก ดู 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 อันนี้มันม่วงค่ะ อันนี้มันม่วงนะคะทุกคน แก๊งแคะซ่า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง